ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นของช่วงเย็นวันนี้ครับมากันที่ประเด็นแรกครับเมื่อมาริโอ ยูรอฟกี้ครับอาจมีลุ้น comeback คุมกิเลนผยองบุกไปเยือนราชบุรีมิตรผล FC เลยครับ โดยอย่างไรก็ตามครับทางด้านมาริโอ ยูรอฟกี้เอ็ดโค้ชมาเทของทางด้านกิเลนผยองครับมีลุ้นที่จะกลับมาคุมทีมข้างสนามอีกครั้งหลังผลตรวจโควิด -19 เป็นลบและจ่อ comeback พาทีมบุกไปเยือนราชันมังกรในศึกลิเวอร์ลีกนัดตกค้างนี้แหละครับโดยอย่างไรก็ตามครับความเคลื่อนไหวจากแคมป์ของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดทีมชื่อดังจากศึกลิเวอร์ลีกครับหลังเจอกับพิษโควิด -19 ได้นานเข้าอย่างหนักทำให้ต้องมีการเลื่อนการแข่งขันออกไปล่าสุดมีรายงานออกมาว่าทางด้านมาริโอ ยูรอฟกี้กุนซือของทีมมีลุ้นที่จะกลับมาคุมทีมได้ครั้งเนื่องจากผลตรวจโควิด -19 ของเจ้าตัวนั้นครับมีผลเป็นลบเป็นที่เรียบร้อยครับและอย่างไรก็ตามครับหากทั้งนี้ครับการกลับมาคุมทีมข้างสนามของมาริโอ ยูรอฟกี้ดูจะเร็วเกินไปครับทางเมืองทองยูไนเต็ดก็จะได้ทางด้านอุทัยบุญเหมาะเข้ามาทำหน้าที่ดูแลในเรื่องของการคุมทีมไปก่อนชั่วคราวอีกหนึ่งนัดแหละครับโดยในส่วนของสถานการณ์ผู้เล่นภายในทีมที่มีการเปิดเผยออกมาล่าสุดครับหากทีมไม่สามารถใช้งานผู้เล่นตัวหลักในทีมหลายคนได้ครับกิเลนผยองก็มีแผนสำรองโดยการหันมาดึงดาวรุ่งจากทีมรองแชมป์กลุ่มพระ 18 ปีก็จากโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีขึ้นมาฝึกซ้อมครับรวมถึงทีมเยาวชนเข้ามา standby เป็นทางเลือกสำรองให้เป็นที่เรียบร้อยเลยครับและอย่างไรก็ตามครับทั้งนี้ครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของเมืองทองยูไนเต็ดเตรียมออกไปเยือนราชบุรีมิตรผล FC ในศึกลิเวอร์ลีก 2021 นัดที่ 18 ในวันพุธที่ 26 มกราคมนี้ครับหรือวันพรุ่งนี้เลยครับณสนามมิตรผลสเตเดียมเวลา 18 นาฬิกาตรงเลยครับ ในขณะที่ประเด็นที่ 2 ครับมากันที่ทางด้านเว็บไซต์สยามสปอร์ตกันหน่อยครับเมื่อได้ออกมาตีข่าวนะครับว่า บีจี ปทุม ยุไนเต็ดเตรียมที่จะเปิดตัวโค้ชคนใหม่ชาวญี่ปุ่นเข้ามาคุมทีมนะครับโดยอย่างไรก็ตามครับหลังจากที่ทัพเดอะแรบบิท บีจี ปทุม ยุไนเต็ดได้ทำการแยกทางกับทางด้านโค้ชโด่งดุสิตเจริญเสนออกจากตำแหน่งกุนซือใหญ่ของทีมเนื่องจากผลงานไม่เป็นไปตามเป้าหมายครับโดยเฉพาะในลีกที่คุมไปได้5นัดไม่ชนะใครเลยครับเสมอ 3 และแพ้ไป 2 เกมก่อนที่จะแต่งตั้งทางด้านโค้ชหวนสุริชัยจตุพัชรพงศ์ครับผอ.สโมสรเข้ามาทำหน้าที่รักษาการเอ็ดโค้ชแทนที่แหละครับโดยอย่างไรก็ตามครับล่าสุดครับผู้สื่อข่าวสยามสปอร์ตครับได้รับการเปิดเผยจากแหล่งข่าวที่จากทีมของ บีจี ครับว่าสโมสรเตรียมที่จะเปิดตัวหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่ซึ่งจะเป็นชาวญี่ปุ่นที่มีดีกรีไม่ธรรมดาครับโดยคาดว่าจะมีการเปิดตัวในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับเพราะต้องรอเฮดโค้ชคนดังกล่าวเดินทางเข้าประเทศไทยและเข้ารับการกักตัวตามมาตรการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 ก่อนเลยครับ โดยอย่างไรก็ตามครับทั้งนี้ครับนอกเหนือจากรายงานดังกล่าวครับที่มีความเป็นไปได้สูงมากเกือบ 90% เลยครับว่าจะเป็นกุนซือจากแดนญี่ปุ่นครับเข้ามากุมบังเหียนในถิ่นปทุมธานีสเตเดียมยังมีการยืนยันอีกว่าครับไม่ใช่ทางด้านอากิระ นิชิโนะอดีตเฮดโค้ชของทางด้านช้างศึกทีมชาติไทยอย่างแน่นอนอีกด้วยเลยครับซึ่งอย่างไรก็ตามครับถ้าไม่ใช่ทางด้านอากิระ นิชิโนะที่เป็นข่าวในช่วงก่อนหน้านี้ครับคงต้องติดตามกันต่อไปครับเพราะมีทางด้านดีกรีถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับคงต้องติดตามกันต่อไปครับว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับจะเป็นใครเลยครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับก่อนที่จะไปปิดประเด็นสุดท้ายครับมาแถมกันที่ข่าวการซื้อขายของตลาดเจลีกกันอีกแล้วครับเมื่อทางด้านมารินอสครับปัดข้อเสนอทีมจากลีกจีนยืนซื้อทางด้านมาร์กอส จูเนียร์เลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับทางด้านมาร์กอส จูเนียร์ในรุกตัวเก่งของทางด้านโยโกฮาม่าเอฟมารินอสทีมรองแชมป์เจลีกเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาครับตกเป็นเป้าหมายของทีมจากลีกดิวิชั่น 1ของประเทศจีนและได้ยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้อตัวไปแล้วครับแต่ทางมารินอสปฏิเสธดีลนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยครับโดยอย่างไรก็ตามครับสื่อต่างประเทศครับก็ได้ออกมารายงานครับว่าสโมสรที่ยื่นข้อเสนอให้กับทางด้านมารินอสเพื่อสู่ขอทางด้านมาร์กอส จูเนียร์ก็คือสโมสรทางด้านฟูหันทีทาว FC ครับทีมดังจากทางด้านดิวิชั่น 1ของประเทศจีนแต่อย่างไรก็ตามครับทางด้านมารินอสก็ต้องการเก็บกองหน้าวัย 29 ปีรายนี้เอาไว้เพื่อสู้ศึกเจลีก 2022 และถ้วยเชียร์ต่อไปจึงตอบปฏิเสธกลับออกไปเลยครับและสำหรับทางด้านมาร์กอส จูเนียร์ครับลงสนามให้กับทางด้านโยโกฮาม่าเอฟมารินอสในปี 2021 จำนวน 33 นัดทำได้ 9 ประตูกับ5 แอสซิสต์พามารินอสจบลงแชมป์เจลีกในปี 2021 เลยครับ ในขณะที่ประเด็นถัดไปครับถือเป็นข่าวดีของแฟนๆกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดครับแต่ถือเป็นข่าวร้ายของทางด้านปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเมื่อทางด้านศุภชัยครับอดที่จะดวลกับกิเลนผยองครับหลังติดโทษแบนแหละครับโดยอย่างไรก็ตามครับควันหลงจากเกมที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะทรูแบงคอกยูไนเต็ดไปได้แบบสุดมัน1-0เมื่อวันที่ 23 มกราคมที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามครับหัวหอกตัวเก่งของพวกเขาอย่างทางด้านศุภชัย ใจเด็ดมารับใบเหลืองที่ 4 ของซีซั่นครับทำให้ดาวเตะที่ลืมตาดูโลกในจังหวัดปัตตานีจำเป็นที่จะต้องติดโทษแบนในเกมถัดไปทันทีครับโดยอย่างไรก็ตามครับทางด้านเกมที่ทางด้านพลพรรคปราสาทสายฟ้าต้องออกไปเยือนเมืองทองยูไนเต็ดในวันที่ 29 มกราคมนี้ครับโดยผลที่ขยับเพราะว่าเดือนมีนาคมนี้มีรายการแข่งขันที่ทับซ้อนครับโดยเฉพาะศึกของทางด้าน AFC แชมเปี้ยนลีก 2022 รอบเพลย์ออฟที่มี 2 สโมสรในศึกไทยลีกลงทำการแข่งขันในวันที่ 15 มีนาคมทั้งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่จะไปลุยกับทางด้านเดกู FC และการท่าเรือ FC ครับจะบุกไปเยือนทางด้านฮุนซานฮุนไดเลยครับและอย่างไรก็ตามครับทั้งนี้ครับจึงต้องเลื่อนโปรแกรมเตะใกล้เคียงกันเวลาเดิมของแมตช์เดย์ที่ 24 ที่จะเตะกันในวันที่ 11-13 มีนาคม มาไว้ในวันที่ 28-30 มกราคมครับแต่ว่าดาวยิงทีมชาติไทยรายนี้ครับก็ทำให้สะสมใบเหลืองครบ4ใบทำให้ไม่สามารถเดินทางมาโชว์เพลงแข้งในถิ่นของทางด้านธันเดอร์โดมสเตเดียมในวันที่ 29 มกราคมนี้ได้ครับแต่อย่างไรก็ตามครับทีมเองก็ต้องรอความฟิตของทางด้านโจนาธานบูริงกี้กองหน้าทีมชาติคองโกครับว่าจะหายจากการบาดเจ็บทันหรือไม่เช่นกันแหละครับโดยอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านศุภชัย ใจเด็ดครับโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงในไทยลีก 2021 หลังจากยิงไปแล้ว10 ประตู จากการลงเล่น 17 เกม ซึ่งกลายเป็นดาวซัลโวคนไทยในเวลานี้ครับได้เตรียมดาวซัลโวของลีกอย่างทางด้านเฮมิลตันซัวเรสศูนย์หน้าจอมกลางปีกของโนโบพิเชฟซีและทางด้านวิลเลียมพอกจากเมืองทองยูไนเต็ดเพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นแหละครับ ในขณะที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับมากันที่ผลการจับฉลากของช้าง FA ครับ8ทีมสุดท้ายกันหน่อยครับเมื่อภาคอีสานเดือดกันอีกแล้วครับทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะเจอกับทางด้านหนองบัวและทางด้านโปลิศเทโร FC ครับรอพบระหว่างคู่ BG หรือท่าเรือเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับทางด้านช้าง FA ครับรอบ8ทีมสุดท้ายครับจับฉลากประกอบคู่ออกมาเป็นเทียบเลยครับโดยทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับก็รอเปิดบ้านดวลกับหนองบัวพิชญ FC ส่วนโปลิศเทโร FC ครับรอพบผู้ชนะระหว่าง BG หรือการท่าเรือ FC นี่แหละครับโดยเมื่อวันที่ 25 มกราคมที่ผ่านมาครับฝ่ายจัดการแข่งขันของช้าง FA คัพ 2021 ทำการจับฉลากประกอบคู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายแบบออนไลน์ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับโดยทั้งนี้ครับผลการจับฉลากประกอบคู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายครับประกอบไปด้วยทางด้านโปลิศเทโร FC รอพบระหว่างคู่ บีจี ปทุม ยุไนเต็ดหรือการท่าเรือ FC อุทัยธานี FC ครับและเมืองทองยูไนเต็ดจะแข่งขันกับทางด้านนครราชสีมามาด้าซีครับต้องรอพบกันนะครับว่าใครจะมาพบกับทางด้านนครราชสีมามาด้าซีระหว่างอุทัยธานี FC และเมืองทองยูไนเต็ดคู่ต่อไปครับอีสานเดือดเลยครับเมื่อบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะเจอกับหนองบัวพิชญ FC คู่สุดท้ายครับสุพรรณบุรี FC เจอกับทางด้านสงขลา FC แหละครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ